สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะก่อนที่จะรีวิวก็จะ insert ภาพสมัยก่อนเลยนะคะว่ามันโซมากแค่ไหนนะคะ แล้วต่อด้วยมารีวิวเลยค่ะ ที่จริงมีตัวสำลีนะคะสำลีแต่ว่า มันใช้หมดแล้วเนาะก็เลยไม่ได้มีเอามาโชว์หรือเอามารีวิวให้ดูนะคะ แต่ว่าสามารถเล่าได้ว่า สินค้าแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะคะ ก็คือสำลีนะคะ หันมาเปิดใจลองใช้แบรนด์นี้นะคะสำลีตอนแรกเรางงมากว่าหลังจากที่เราดูสำลีมาเนี่ยคือมันเป็นจุดๆอะคือเรางงว่ามันคืออะไร แต่พอได้ศึกษานะคะ คือทำความเข้าใจว่า มันอะธรรมชาตินะ มันไม่ได้ผ่านการสังเคราะห์อะไรใด ๆ เลยนะคะ ก็คือพอใช้ควบคู่กับตัว cleansing นะคะ ตัวนี้และโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือบอกเลยได้เลยว่ามันไม่เป็นขุยไม่ขุย แล้วก็เช็ดออกได้ง่ายมาก ก็คือนุ่มด้วย แม่ก็ใช้เหมือนกันนะคะ แม่บอกว่ามันนุ่มมากเลยนะคะ ต่อมานะคะจะมารีวิวตัวของ cleansing นะคะ ก็คือเช็ดกับสำลีออกจริงไรจริงออกหมดจด คือเคยเช็ดกับเครื่องสำอาง คือไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยนะคะ ใช้ cleansing นะคะกับสำลีนะคะออกหมด แน่นอน เพราะมันดีมากเลยค่ะ ก็คือหน้าสะอาดมาก พอเช็ดด้วยโทนเนอร์กับสำลีอีกรอบนึงเพื่อ ว่าสิ่งสกปรกนะคะ แทบไม่มีติดสำลีเลยนะคะ แต่ว่าใช้โทนเนอร์นะคะล้างหน้าเสร็จนะคะ จะทำให้ผิวสะอาดเกลี้ยงเกลาขึ้นนะคะ